เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะครับ เป็นวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เป็นกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ ของเกม Free Fire นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ จะนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ คลิปนี้นะครับ และกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมนี่ครับ พยัคฆ์ขาวออกคำรามนะครับ เป็นชุดมาใหม่ของสี่จตุรเทพนะครับ เอ้ย ของอะไรวะ สี่แรมเพจอะ โอ้โห เอฟเฟกต์โคตรเท่ และผมเติมเพชรมาท่านผู้ชมดู เพื่อการนี้โดยเฉพาะ เอ๊ะ และของที่เราเอาออกนะครับ นี่ ตัวนี้เลยหนึ่ง แล้วก็สกา เอาออกไปเลยครับ เอาออกไปเลยปึ๊บ แน่นอนครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชม และอย่าลืมกดติดตามผมด้วย ผมอยากหกร้อยซับแล้วทุกคน ไป กดไลค์คลิปนี้ครับ เก้าเพชร มาสร้างตำนานกันหน่อย โอ้โห ไปทุกคน จัดอีกต่อกดไลค์คลิปนี้ครับ ทุกคน ท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ท่านผู้ชม โอ้โห สกินปืน ถ้าผมเดาไม่ผิดอีกทีหนึ่งเป็นกระเป๋า นั่นไง นั่นไง ตาต่อไปก็โลโบ อือหือ ชุดนี้ผมมีแล้วเซตเนี้ย โอ้โห ท่านผู้ชมกดไลค์คลิปนี้นะครับ ผมหมดไปเกือบห้าร้อยเพชรแล้วนะ ท่านผู้ชม ตาต่อไป สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ไป หมดไปกี่เพชรมาดูกันครับ นั่นโลโบ สุดยอดอะไรมีแล้ว เฮ้ย หรือว่ายังไม่มี ยังไม่มีนี่หว่า ต่อครั้งต่อไปครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับ ต่อไปหน้ากากออกชัวร์ไป อืม กล่องศพ เมาตู้ เมาตู้ครับท่าน นั่นไง มาเพื่อ ฮะ มาเพื่อ โอ้โห มาเพื่อ นี่มาแล้วครับท่านผู้ชม อื้อหือ โคตรเท่ อื้อหือ เป็นชุดแรกเลยนะครับ ของกิจกรรมแรมเพจที่เข้ามาครับ เปิด นี่ สวมใส่กันไปเลยดีกว่า นี่มีหน้านี้ด้วยนะครับ สวมใส่ไปเลย สวมใส่ให้ครบเซตเลย แล้วเรามาดูรีวิวกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปมีอีกกิจกิจกรรมหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่มาดูทรงผมกันก่อน ทรงผมเป็นหัวสีม่วงสีขาวอะไรประมาณนี้ครับ ตาสีแดงมีก็ นี่ครับ แล้วก็นี่ฮี โอ้โห เป็นหน้ากากนะครับ แล้วก็เฮ้ย ใบหน้า ใบหน้านี่เป็นตาสีแดง แล้วก็มีแบบรอยบากด้วยนะครับ ตรง ตรงคิ้วตรงตานะ สีแดงนะ แล้วก็เป็นเสื้อ เสื้อลายเสือขาวนะครับ แล้วก็กางเกงก็ธรรมดา ธรรมดา แล้วก็นี่รองเท้าสวยงามครับ สวยงาม <laughs> ชิวๆ สองพัน กว่าเพชร โอ้โห เพื่อกิจกรรมนี้ทุกคน เพื่อคนดูครับ กดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ นี่ครับ Diamond Royale ใหม่ครับ พี่หลาม Snappy ผจญภัยโลกกว้างกับพี่หลามนะครับ ชุดนี้ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ เป็นชุดปลาฉลามแบบ แบบไม่มีชิ้นส่วนแยกนะครับ เป็นเหมือนแบบพวกยังไงอะ เหมือนพวกชุดช้างชุดก๊อตจิอะไรเงี้ย เป็นชุดแบบใส่ได้ทีเดียวหมดเลยนะครับ ไปครับ สุ่มหนึ่งทีครับ อือหือ สวยงาม สุ่มไปอีกทีหนึ่งครับ โอ้โห ไม่ออก กดไลค์คลิปนี้ครับทุกคน ไป อีกที ไปอีก กดที่เผลอ อืม หยุดก่อน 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 พอแล้วนะครับทุกคน เอาเป็นว่า น่าจะพอกันแค่นี้ก่อนครับ หมดไปเยอะเลย แล้วก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเก่าๆกันนะครับ และก่อนที่เราจะจากกันไปครับ เราจะใส่ชุดนี้ไปแอคสาวในโซนฟรีสไตล์นะครับ ว่าเขาจะแบบสนใจกันหรือเปล่าว่าผมแบบได้ชุดใหม่ชุดอะไรมาอย่างนี้ครับ ไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจตื่นตูดเปิดจมูกเปิดตูดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับทุกคน ไป โอ้โห เข้านานเนาะ มาแล้ว ไปดูกัน วิ่งเข้าไปเลย วิ่งเข้าโซนเลย บึบ เป็นไง เป็นไงชุดใหม่ แน่ สาวสาวยังเหลียว สนใจเราหน่อยดิ เรามีชุดใหม่นะ ไม่ใช่ชุดก้าวเพชรนะ เฮ้ย โอ้ ปลาฉลามนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย กดท่ารถไปหนึ่งที บึบ อื้อหือ เมื่อกี้สาวๆกำลังสนใจผมอยู่นะ โอ้โห ชุดปลาฉลามแม่งมา ดูดิ เอาเป็นว่าผมออกก่อนละกัน โอ้โห แม่งสาวไม่เหลียวเลย สงสัยต้องมีท่าปักธงแล้วแหละ <laughs> เวอร์เกิน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ กิจกรรมของช่องเรากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ผมจะให้ทุกคนคอมเมนต์คลิปนี้นะครับ แล้วผมจะทำการแจกนี่นะครับ เป็นแพ็กเซตนี่นะครับ แพ็กเกจรายสัปดาห์นะครับ เติม วี ไอ พี รายสัปดาห์ให้นะครับ เจ็ด วันนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้และอย่าลืมส่งเอ้คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้ด้วยนะครับ ผมจะทำการสุ่มนะครับ ในวันนี้ตอน หกโมงเย็นนะครับ แล้วก็จะทำการแบบเติมเพชรให้ไปเลยนะครับ เป็นรายสัปดาห์นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะนำคลิปไปประกาศในอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เรา และอย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมในช่องของเรากันด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อลุ้นรับนี่ครับ เพชรรายสัปดาห์ จุกกูไปแล้วครับ